สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นป้ายบอกบุญงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดโป่งกระสัง ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 7 มกราคม 2567 นะครับ ในงานมีวัตถุมงคลแจกเป็นที่ระลึกนะครับ ถ้าใครอยากร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ มีดตัดหวายลูกนิมิตก็ติดต่อกับหลวงพ่อโดยตรงตามเบอร์ที่แจ้งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมมาทำคลิปกับหลวงพ่อนะครับถึงความพร้อมของการจัดงานที่นี่นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อได้เตรียมวัตถุมงคล ไว้เป็นที่ระลึกให้กับลูกศิษย์นะครับ นี่ อันนี้เป็นศาลาเดิมดั้งเดิมศาลาการประเรียนดั้งเดิมของวัดเลยนะครับ ที่สร้างมาคู่กับวัดเลยนะครับ ผมก็จะมาคุยกับหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับอุบลนะครับว่าท่านเตรียมงานเตรียมความพร้อมยังไงนะครับ หลวงพ่อเคยออกคลิปผมครั้งหนึ่งแล้วไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับหลวงพ่อนะครับ ก่อนนี่นะครับ นี่หลวงพ่อนะครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคล เดี๋ยวเราจะถามหลวงพ่อนะครับ ว่าเตรียมอะไรไว้เป็นที่ระลึกให้กับลูกศิษย์บ้างนะครับ คลิปของผมกับหลวงพ่อนะครับ ไม่ได้นัดแนะอะไรกันมากมายเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์หลวงพ่อ ก็คุยกันตามภาษาเด็กวัดกับเจ้าวาดเลยนะครับในวันนี้หลวงพ่อก็เตรียมรอผมอยู่ที่วัด กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพรจ้ะ
หลวงพ่อสุขภาพเป็นไงบ้างครับ
สุขภาพแข็งแรงดี
ครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพ่อ
อายุ87
87 พรรษาที่เท่าไหร่
พรรษา45จ้ะ
45 โบสถ์ที่จะฝังลูกนิมิตในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิ้นปีเนี้ย
จ้ะ
หลวงพ่อสร้างมากี่ปีครับ
สร้างมา3 ปี
สร้างมา3 ปี
3 ปีกว่าๆนิดนึง
ประมาณปีไหนครับพ่อ
ปีที่สร้างจำไม่ได้แต่ว่า10 กว่าปีอ่ะ
สร้างเสร็จมา10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
ทำ
สร้างเสร็จมาประมาณ3 ปีกว่าแต่ว่าตอนที่สร้างเนี่ยสร้างมา10ประมาณสัก10 ปี
ใช้เวลาสร้าง10 ปี
ฮะเอ้ยไม่ใช่ สร้างมา3 ปีกว่า
3 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ผ่านมานี่แหละ
ใช้ปัจจัยไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณ20 กว่าล้านแล้วเรา25 ล้าน
25 ล้าน
จาก25 ล้าน
หลวงพ่อมีคนเขาบอกว่าเปลืองไหม
ไม่เปลืองโยม
ยังไงครับ
เพราะว่า สิ่งของมันก็แพงนะ
ครับ
แพงเลยที่ช่างนี่แพงกว่าสิ่งของ
ครับโบสถ์นี้อยู่ได้เป็น100 ปี
โอ้ คิดว่าจะ200-300 ปีซะบ้าง
200-300 ปีนะครับ ถ้าคิดถึงระยะเวลาที่จะอยู่ต่อไปนี่ก็200-300 ปี
แล้วเรา200-300 ปี
ครับหลวงพ่อจัดงานฝังลูกนิมิตยากไหมครับ
ก็คิดว่ายากมันก็ยากคิดว่าง่ายมาง่าย
ยังไงครับ
ง่ายมายากมาถึงว่าจัดงานนี่มันก็ต้องลงทุนเยอะ
ต้องใช้เงินเยอะ
ต้องใช้เงินเยอะประมาณเป็นล้าน
ครับ ครับผม
ลงทุน
มีใครมาเหมาจัดงานแล้วมาอะไร
คือเขาเหมาทำไม่เฉยเหมาทำให้
มา
มาทำมาตกแต่งให้ แล้วก็ทีนี้ก็ไอ้ส่วนก็ เป็น
กองบุญเนี่ยเขาไม่ได้เหมาไป
ไม่ได้เหมาไป
เขาเหมามาจัดบริเวณสถานที่ให้
จัดเป็นสถานที่ให้
ครับร้านค้าเขาเหมาไหม
ร้านค้านี่ให้เขาไปเขา
เขาขอร้านค้าไป
ขอร้านค้ากับไปมหรสพ มหรสพนี่เขาหาเองหามาให้เราเองเราไม่ต้องหา
อันนั้นเขาเก็บเอง
ค่ามหรสพจะเก็บหรือไม่เก็บเรื่องเขาไป
ครับ
เพราะว่าเขาขอ แต่เขาก็เอาแค่นั้นเนี่ยแต่ว่าในวัดนี้ของเราหมด
ปัจจัยในการจำหน่ายธูปทองเทียน
ธูปเทียนทองหรือว่าพระหรือว่า
กระเบื้องอะไรเงี้ย
กระเบื้องไอ้พวก กระเบื้องหลังคาโบสถ์หรือว่า
กองบุญต่างๆ
ที่ดิน ของบริษัทต่างๆเนี่ยของในวัดเนี่ยของเป็นของวัดหมด
ครับ
เป็นของวัดหมดเขาไม่ได้เอาเลยสักบาทเดียว
ครับ
เขาเอาแต่ไอ้เขาขอแต่ไอ้พวกราคา
ร้านค้ากับ
ร้านค้ากับมโหรสพ
ครับ
แต่มโหรสพนี่เขา จะหามาเขาไม่ได้เก็บเงินนะเขา
ฟรี
ฟรีจ่อยมาตรงคำอะไรพวกไอ้พวกนักร้อง
ครับผม
ประกวดเนี่ย
ครับ
นะ ของไอ้อะไรมาตรงคำแล้วก็มาตรงคำ
พระอาจารย์ครับทำไมถึงจัดงานช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับแต่ก่อนนู้นจะจัดช่วงตรุษจีนเดี๋ยวนี้ต้องเลือกมาเป็นช่วงปีใหม่นะ
เพราะกุดจีนก็จัดกันเยอะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ว่ากุดจีนเนี่ยคนมันเขาไม่ค่อยเที่ยว
ไม่เหมือนอดีต
มันเขาจะไปเที่ยวแต่พระบาทหมด
ครับผม
แต่พระบาทไปเขาพระจันทร์
ครับผม
ทั้งนี้ทั้งที่เราเนี่ยมันไม่มีที่สักการะบูชาอะไรมาก
ครับ
เลยเขาก็เที่ยวน้อย
ครับ
แต่ปีใหม่เที่ยวมาก
ครับ
ปีใหม่เที่ยวมาก
ในปากช่องเนี่ยมีวัดฝังลูกนิมิตกี่วัดครับ
ประมาณ4 วัด จำไม่วัดอะไรมัน
สิ พร้อมกันไหมพระอาจารย์
พร้อมกันเลย4 วัด
ก็คือถ้ามาที่วัดนี้ก็ไปวัดใกล้ๆได้
ไปก็วัดใกล้ๆได้เดี๋ยวก็เขาก็คงจะออกข่าวเองเนี่ย
ครับผม
ออกข่าวเอง
นี้วัตถุมงคลที่มอบเป็นที่ระลึกให้กับญาติโยม
อันนี้ คืออันนี้แจก อันนี้ของแจกหมดเลย
อันนี้ของแจกหมดเลย
อันนี้ก็ให้ทำบุญประมาณ
ตาม
10 กว่าบาทหรือ20 บาทอะไรเนี่ย
20 บาท อันนี้นะครับ อันนี้ถ้าทำบุญ
ก็ประมาณ
ติดกองผ้าป่าหรือตองอะไรต้นเงินต้นทองเนี่ย
มันไม่ต้องตีกองคือทำบุญลาภไปได้เลยองค์หนึ่ง
ครับผม
ทำบุญประมาณ10 กว่าบาทแล้วครับที่
ครับประมาณ20แล้วกันนะครับวัดง่ายหน่อย
ประมาณ 20
ต่อองค์ของอันนี้เป็นพระหลวงปู่ทวด
ต่อองค์ อำเภอทวด
ครับผม
และทีนี้จะมีพระ แท้อีกพระสมเด็จ พระเดชแท้มีบางขุนพรหม มีระฆังบางขุนพรหมเกศโย อันนี้ ให้ทำบุญ องค์ละ 5,000
เป็นพระของพระอาจารย์เอง
ใช่ ของฉันมีเป็นแสนองค์อยู่ พระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมเกศโยสามวัดเนี่ยมีเป็นแสนองค์ อาตมาเช่าพระมานานแล้วอาตมาเช่าพระไปหมดไปหลายล้าน เช่าพระหมดไปล้าน ถามโนราก็เต็มเลยเนี่ย ห้องนี้ก็เต็มห้อง
ที่นี่มีพระสมเด็จบางคมเป็นแสนองค์ เป็นแสน
วัดระฆังบางขุนพรหมเกศโยสามวัดเนี่ย
ทำไมพระอาจารย์มีพระเยอะขนาดนั้น
โอ้โหอาตมาเช่าพระมาตั้งแต่หนุ่มๆนะอายุ18 19ก็เล่นพระเรื่อยมาเลย
ครับ
ตอนนี้87ก็ยังเล่นพระยังมากันเช่ากันเรื่อยเนี่ยเช่ากันเรื่อย
อันนี้พระอาจารย์เช่าไปจากไหน
ก็เช่าพวกมาที่มาเล่นมาอะไรกันเนี่ยมาไปตามที่เขาเล่นกันมากที่เขา
ครับ
พวกที่เขามา จับจ่ายได้ตามในสถานที่ต่างๆนะเดี๋ยวก็นัดกันมาเนี่ย
ครับ ครับ
มาเป็นแผงพระเราก็เลือก เลยในแท้ๆแล้วแท้แล้วเราก็เอามาเพราะอาตมาดูพระเป็น
ครับ ครับพระอาจารย์ได้ข่าวว่าได้กุที่ปากช่องด้วยสมเด็จบางที่แตกมา
มีสมเด็จปากช่องมีอยู่ เยอะเหมือนกัน
ที่
ของที่ประพาสเขาเอามา
เอามาบรรจุไว้
จุไว้ที่ไร่เขาอะ
อันนี้มีเยอะ
ที นี้
เดี๋ยวเราจะมาส่องกัน ให้เห็นกันว่าอันนี้เป็นสมเด็จที่ประพาสเอามาบรรจุที่ไร่
ใช่ใช่ใช่
พระอาจารย์นี้ได้มากับมือ
ได้ไปกับมือเลยครับไอ้คนเนี่ยมันไปเปิดมันไม่ได้ว่ามีไอ้พวกเงินพวกทองไง
มันคิดจะเอาเงินทอง
ทีนี้ไปเปิดก็ไปเจอไอ้พระเนี่ยมันก็โกยหมดเลยโกยมันไม่เอามาให้อาตมานี่เหมามาอาตมาก็เหมาเลยมันบอกพระประพาสเอาเหมาเลยเราแล้วก็ไม่บอกอะไรกับมันอ่ะ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วบอกว่ามันบอกพระประพาสเหมาหมดเลยว่าเรา
พระอาจารย์ไม่กลัวโดนหลอกครับ
ไม่โดนหลอกเพราะ มันมีข้าวกุ มันแน่นแต่หลอกของหลอกมันมีข้าวกุ
นี่นะครับก็ ใครอยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์ในการก่อนกฐินก่อนฝังลูกนิมิตนะครับก็มาร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้โดยตรง
โดยตรงกับเท้ากฐิน
ทอดกฐินเนี่ยนะครับ
กฐิน
ก็จะให้บูชาองค์ละ 5,000 บาท
องค์ละ 5,000 บาท
เพื่อสมทบทุนไปจัดงานฝังปิดทองฝังลูกนิมิต
ทำ ปิดทองฝังลูกนิมิต
ในช่วงปลายปี
ในช่วงปลายปี
ครับผม
ก็ว่าทางวัดก็ต้องใช้เป็นเงินเป็นล้าน
พระอาจารย์โบสถ์นี้เป็นหนี้ไหม
ไม่มีเลย ไม่มีสักบาทเดียว ไม่มีสักบาทเดียวอาตมาถ้าเป็นหนี้ถ้าไม่มีเงินไม่สร้าง
ครับ
แต่ว่ามันก็มีมาเรื่อยนะ มีมาเรื่อยญาติ
บารมีสมเด็จโตป่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ไม่มีรูปพระทวดหลวงพ่อโตนะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูโบสถ์ที่พระอาจารย์ออกแรง
คือเดี๋ยวโยมได้อ่านหนังสือบ้างยังอ่านหนังสือฉัน
อย่าง
อนุรักษ์ยังไม่ได้อ่านเลยนะ
พระอาจารย์เขียนหนังสือด้วยเหรอ
คือฉันเนี่ยเกิดมา25
ครับ
ชาติ
ครับ
ในศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ
เกิดมา25 ชาติ
เกิดมา25 ชาติแล้ว
ครับ
ต้องเกิดอีก25 ชาติ
ครับ
ศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดต้องเกิด50 ชาติ
ครับ
เนี่ยเกิดมา25 ชาติแล้ว
ครับ
เดี๋ยวหนังสือไปอ่าน
พระอาจารย์เขียนว่าตัวพระอาจารย์เนี่ยเกิดมา25 ชาติแล้ว
ในนั้นบอกไว้เลยบอกว่าชาติไหนเกิดเป็นที่ไหนที่ไหนชื่ออะไรชื่ออะไรบอกไปเลย
พระอาจารย์เคยจำได้เหรอ
อาตมาเคยไปนั่งวิปัสสนาที่นาคงจันทร์3 เดือน
ครับ
3 เดือนนี่
เดี๋ยวเราจะมาดูหนังสืออีกเล่มหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้คลิปหนึ่ง อ่านครับพระอาจารย์พระอาจารย์ครับ
3 เดือน3 เดือนนี่เราก็ ก่อนที่แรกก็
เดี๋ยวหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวผมให้มาคุยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวสำหรับ FC นะครับเดี๋ยวผมจะทำเรื่อง เกิดมา25 ชาติและต้องเกิดไปอีก25 ชาติ
25 ชาติ
นี่นะครับพระอาจารย์
นะ
อันนี้เป็นพระหลวงปู่ทวด
หลวงพ่อทวด
พระอาจารย์นิมนต์ใครมาปลุกเสกมาบ้าง
ก็ เดี๋ยวอีกวันที่จะ ก่อนจะทำงานเนี่ยต้องปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง
ปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งแต่ทุกวันนี้ก็
ปลุกเสกอีกครั้ง
สวดมนต์
สวดมนต์ทุกวัน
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 นี่นะครับ
กระถาคมก็เข้าหมดแล้ว
ครับผมอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ
เป็นท้าวเวสสุวรรณมั่ง
แล้วก็มีพระงบน้ำอ้อย
หลายอย่างมีหลายอย่าง
ครับผม อันนี้สำหรับนี่พระพิมพ์สมเด็จเนื้อดินเผา
อันนี้ความเป็นพิมพ์สมเด็จบ้าง พระเวสสุวรรณบ้างหลวงพ่อทวดบ้างอะไรบ้างฮะ
นี่นะครับพระที่เห็นอยู่นี่นะครับก็
มันเป็นพัน
เป็นพระ
คือเนี้ยแจก
ตอนแจกตอนนี้ไม่ค่อยมีราคา
ไม่ค่อยมีราคา
แต่พอพระอาจารย์ไม่อยู่ผมไม่อยู่ผ่านไป50 ปี100 ปี
อาจจะเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านแบบหลวงพ่อสมเด็จ
แบบหลายๆวัด
แบบสมเด็จเป็นอะไรวัดอย่างพระคูณอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
อะไรแบบนี้
นี่นะครับพระอาจารย์ครับแถวนี้เขานิยมนิมนต์ใครมาครับ
นิมนต์หมายถึงว่า
นิมนต์ใครมาร่วมปลุกเสกบ้างนอกจากพระอาจารย์แล้ว
อ๋อก็มีเจ้าคณะจังหวัดสององค์
เจ้า
จังหวัดอะไรที่มาพระเทพศรีมาพรกับพระวรนายก
ครับ ทั้งสองนิกาย
สองนิกายเรียกว่าเจ้าคณะอำเภอเขาจะท่านจะนิมนต์ที่พระเกจิดังๆมาอีกแต่ว่าองค์ไหนไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าท่านจะนิมนต์มา
ครับผม
เจ้าคณะอำเภอ
นี่นะครับ หลวงพระอาจารย์อุบลจะได้มีสิทธิ์สร้างฉลองอุโบสถ พระอาจารย์ พอสร้างอุโบสถแล้วเขาบอกว่าเกจิจะอายุสั้นพระอาจารย์ต้องหนีไปอยู่วัดอื่นไหม
ก
ต้องย้ายไปจำวัดอื่น
็ ไม่ตอนที่เขา จะตัดหวายรุ่นวิทย์นี่นะเขาก็จะจุดพลุจุดแล้วอาตมาจะต้องไปประมาณไม้ได้ยินเสียงพลุ วันนั้นเฉพาะจะตัดลูกนิมิตเนี่ย
เฉพาะวันที่ตัดลูกนิมิตนะครับทุกวัดเจ้าว่าจะไม่อยู่
ไม่อยู่
เจ้าว่าจะต้องไปให้ไกลที่สุด
ไปให้ไกลที่สุดไม่ไปถึงเสียงพลุ
ไม่ให้ได้ยินเสียงพลุ ถ้าได้ยินอาจจะมรณภาพ
ไม่ได้
แล้วมีคนไม่ไปแล้วมรณภาพไหมพระอาจารย์
ก็ไม่เคยได้ยินสักทีนะ ไม่ได้ยินสักที
แต่วันตัดหวายนะครับหลวงพ่อไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ก็ต้องไปวันนั้น
หลวงพ่อกลัวเหมือนกันนี่
ก็กลัว กลัวกัน
ครับผม
ทีนี้ว่า เราต้องไปอย่างน้อยก็ ประมาณสัก20 กว่ากิโล
ไปอยู่วัดอื่น
ไปอยู่วัดอื่นก่อน
หรือไปฉันกาแฟร้านกาแฟที่ปั๊มสักปั๊มหนึ่ง
ไป ตรงไหนก็ได้ไปตรงไหนก็ได้
ไม่ให้ได้ยินเสียงพลุ
คือไม่ถึงพุเลย
พระอาจารย์เขา
พอเราโทร พอจุดพลุเสร็จเราก็โทรถามกันว่าเอ้ยจุดได้ยังเขาบอกว่าจุดแล้วกันเราก็กลับ
จะครับ
แล้วก็กลับ
นี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทุกวัดนะครับไม่ใช่วัดเรื่องเดียวนะครับ
ของทุกวัด ของทุกวัด
นี่
เพราะว่า ธรรมเนียมของในพุทธศาสนาเนี่ยมัน มี คือมันมีสิ่งลี้ลับอีกหลายอย่าง ที่พุทธศาสนิกชนอาจจะไม่รู้หรือรู้
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยสนใจ
ครับ
คืออย่างอาตมาเนี่ย คนไม่สนใจ
ครับ
แต่ว่าอาตมาก็ไม่ได้คุยนะว่าอาตมาเป็นนู่นเป็นนี่อะไรมันไม่คุยนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกคลิปหนึ่งครับคนเกิดมา25 ชาติ ใครอยากมานะครับมาดูท่านนะครับในวันปิดทองฝังลูกนิมิตพระอาจารย์ต้องพรมน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ไหม
ก็มีเดี๋ยวจะมีพระพรหมอยู่
มีพระที่มาช่วยงานอยู่
จะมีพระคณาจารย์มาหลายรูป
มาหลายรูป
มาช่วยกัน
มาเปลี่ยนวันทั้ง7 วันเนี่ย
ก็องค์นั้นเหนื่อยก็องค์นั้นนอนองค์นั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนอย่างนี้ผลัดเปลี่ยนกันอยู่
ครับผม
ประมาณพระจะมาประมาณสัก 30-40 องค์
อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายวัดต้อง
ก็ค่าใช้จ่ายวัดนี้ก็
ถวายค่ารถ ไปให้วัดด้วยให้พระด้วย
เป็นหมื่นนะองค์อยู่
ครับผม
เป็นหมื่น
เพราะพระมาช่วยงาน
จากพระมาช่วยงาน
ครับ
ขี้หมูขี้หมาก็ หมื่นนึงนี่ต้องให้ท่านไปเลย
ต้องเพราะท่านมาช่วยงานเราเต็มที่
เต็มที่
พระอาจารย์ตอนครับ
อย่างจากคณะจังหวัดเนี่ยก็ ขี้หมูขี้หมาก็ 20,000 สององค์
ครับ
40,000 จากคณะภาคอีก
ครับ
30,000 เป็น
ครับ
70,000 แล้ว
ครับ
นี่พระที่จะมาสวดถอนเนี่ย
ครับ
ประมาณ250 รูป รูปละ 1,500
250 รูป
250 รูป
สวดถอนนี่ต้องนิมนต์ทั้งจังหวัด
ทั้งอำเภอ
ทั้งอำเภอพอ
เอาแค่อำเภอ
ครบไหม
ครบประมาณ253 รูป
ครับใครจะเป็นเจ้าภาพช่วยหลวงพ่อนะครับก็แจ้งความประสงค์ไว้
ผสมไว้
เพราะว่าพิธีงานฝังลูกนิมิตเป็นงานใหญ่ของวัด
เป็นงานใหญ่ ก็
ไม่ใช่ปีหนึ่งชาติหนึ่งมีครั้งเดียว
ชาติเดียว
เพราะพระอาจารย์ก่อนหน้านี้พระอาจารย์ได้ฝังลูกนิมิตวัดนี้ไหม
อ๋อไม่
หรือวัดนี้เป็นโบสถ์หลังแรกของวัด
เป็นโบสถ์ อาตมาก็ทำโบสถ์มาหลายวัดหลายวัดแต่ว่าก็ไม่ได้ฝังนะ ทำมาแล้วต่อเติมบ้างอะไรบ้างนะหลายวัด
ซ่อมโบสถ์มาหลายวัด
ซ่อมมามั่งอะไรบ้างอย่างก็วัดนนวัด
ครับ
พระใหญ่ๆองค์ที่โยมผ่านมาน่ะ
ครับผม
หลวงซับบอนเนี่ยนะ
ครับผม
นั่นก็ซ่อมมาเนี่ย
ก็ซ่อมโบสถ์มา
ตกแต่งมาอะไรมาต้องลงตลาเนี่ยก็ทำทาสีไปซื้อ กระเบื้องมาทาสีซ่อมหมด
ครับ
แต่นี่เพราะว่าเขาก็ทำใหม่ขึ้นอีก
ครับผม
โรงงานปูนก็ ทาทองให้
ครับผม
ตอนนั้นยังไม่ได้ทาทองมาแต่ไม่ได้ทาทอง
ครับ
ก็ซ่อมมาเรื่อยๆ
ครับ
อยู่ที่ไหนก็ทำเรื่อยๆช่วยเขาเอาไปก็บ้างไปหาพระปูพระป่ามาช่วยเขาบ้าง อย่างเงี้ย
ถ้าจะ ตอนตั้งโบสถ์เป็นร้านเนี่ยไปหาพระป่าหรือก็ทอดกฐิน
ไม่ได้ไปไหนเลยนั่งอยู่เนี่ย คือตอนนั้นมัน คนที่มาเที่ยวเนี่ยถวายสังฆทานเยอะ อย่างก็วันที่วันเสาร์เนี่ยประมาณ10 กว่าเจ้า เราก็บอกพวก
พระอาจารย์เก่งเรื่องรดน้ำมนต์ เจิมหน้าทองไหม
ก็ มีมารดน้ำมนต์มาสะรดน้ำมนต์ไม่รดใช้สาดเฉยๆ สาดเฉยๆ
จะเอาเฉยๆ
สาดเฉยๆ
ครับ
ถ้าแค่นั้นพอแล้ว
เขามาเจิมหรือหน้าผากหรือมา
เจิมมีอยู่เจิมรถมี
เจิมรถมีอยู่
อยู่มาเรื่อยๆไม่เยอะอะไรก็
แต่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
แล้วแต่
แต่ตอนตั้งโบสถ์มีคนมาช่วยเยอะ
เยอะ คนหนึ่ง 20,000 30,000 คนละแสน 200,000 500,000ก็มี
ครับ
คนละนะ เลขา พระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ 9มาทำให้บานหนึ่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปดูดิ
ประตู
ประตู
หน้าต่างบานเลย
หน้าต่างซุ้มหน้าต่าง แล้วทำให้บาน
นี่นะครับโบสถ์ก็เจอกันนะครับวันที่เท่าไหร่พระอาจารย์
วันที่
27 26
เริ่ม 28เริ่ม28ถึงวันที่ 7 10 วัน
เยี่ยม28 ที่7 นะครับ 10 วัน
10 วัน 10 คืน
10 วัน 10 คืนนะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมจะมาเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่นี่
ถ้ามีโอกาสอะไรโอกาสก็วันนั้นมันก็เป็นวันปีใหม่เนาะ
ส่งท้ายปีใหม่จะมีการสวดมนต์ข้ามคืนไหมที่นี่
ของท้าปีใหม่ก็ ก็สวดกันเรื่อยๆ
ครับผม
สวดเรื่อยๆสวดทุกวัน
ครับ
พระทำสวดทุกวัน
พี่พรรษานี้มีพระกี่รูปพระอาจารย์
6 รูป
6 รูป
ที่นี่6 รูปเนี่ยว่ามีเยอะแล้ว เพราะว่ามันพระบ้านนอก
ครับ
อันนั้นในเมืองก็มีประมาณ20 รูป
ปีนี้ทอดกฐินวันไหนครับ
ต้องไปวันที่5 พฤศจิกา
ทอดกฐินวันที่5นะครับก็จะมีพระสมเด็จที่ ญาติโยมรวมทั้งของพระอาจารย์เนี่ยให้บูชาองค์ละ 5,000
5,000 องค์ละ 5,000
ครับแล้วก็อย่างกับงานที่แล้วพระอาจารย์เอาเงินไปทำอะไร กฐินงานปีที่แล้วที่ผมมาทำคลิปอะ
อ๋อก็มาทำทาง
ทำทางปูกระเบื้อง
ทำทางแล้วก็ปูกระเบื้อง
รอบโบสถ์
รอบโบสถ์เลยเดี๋ยวไปดู ถ่ายยัง
ยังไม่ได้เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเรื่องโบสถ์อีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครอยากได้พระเป็นที่ระลึกในงานกฐินนะครับ ก็
คือพระ สมเด็จที่อาตมาปลุกเสกเนี่ย เขาผ่านมาแล้ว
ครับ
โดนมาแล้ว
ครับ
รถเละ
มีประสบการณ์แล้ว
รถตกการรถเละก็ไม่เป็นไร
พระเนี่ยมีประสบการณ์แล้ว
ประสบการณ์แล้ว
ไม่เอี่ยม
เนี่ย
นี่นะครับถ้าใครอยากได้นะครับก็ กฐินนี่มาก็อาจจะได้แล้วนะ
กฐินนี่มาไม่เช่านะ
พระพวกนี้ยังไม่ให้เช่า
แจกฟรีอันนี้ไม่ใช่อันโน้นมันอยู่โน้นเป็นสมเด็จพระทวด องค์ขาวนั่นแจกฟรีเลยแจกฟรีปี
อันนั้น
อะไรที่เคยประสบการณ์มาแล้วนั้น
อ๋อกฐินปีนี้นะครับมีหลวงพ่อมีพระแจกฟรีเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกเที่ยวหนึ่งถ้าใครมาร่วมบุญ
ใช่ใช่
แต่ถ้าใครมา งานทอดงานฝังลูกนิมิตนี่
ก็มาเอาอันนี้
ผมก็เตรียมพระไว้กี่องค์
พระ
เตรียมพระไว้แจกคนไว้กี่องค์
โอ้เป็นแสนองค์เลย
เป็นแสนองค์
เป็นแสนองค์
นี่นะครับก็มารับนะครับหลวงพ่อเมตตา
เป็นแสนองค์ คือสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมเนี่ย คนที่จะมี เท่าอาตมาเนี่ย คิดว่าน้อยนะ
ครับ
เขาเรียกว่าขนาดเสียงกันแล้วกัน
ครับผม
มันมีที่อาตมาเพราะอาตมาเคยไปให้เสียนบูชา
ครับได้องค์
ที่วัดที่ท่าพระจันทร์
ได้องค์
เสียกิม
ได้องค์
ก็ตอนนั้นเขาก็ให้มาแล้วแต่ว่าเขาไปให้เขาบูชาเป็นล้าน
เขาให้เป็นแสนไหม
ประมาณ 4-5 แสนได้
นี่นะครับพระบ้านนอกอยู่ปากช่อง
เสียกิมท่าพระจันทร์คงจะรู้
พระอาจารย์เคยไปให้เขาบูชาองค์ละเขาให้ถวายมา
ถวาย
เขาไม่ได้บอกราคาไป
ก็ไม่ได้บอกอ่ะ
เขาแต่เขาให้มาหลายแสนเหมือนกัน
เขา หลายแสนเหมือนกัน
เดี๋ยวเราคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะส่อง
เสียกิมท่าพระจันทร์เนี่ยคงจะรู้กันเยอะ
ครับเดี๋ยวเราจะมาส่องพระนี้วันนี้อาจารย์คม ภควัตแห่งเพียวไซแอมเลตก็มา
เพราะเสียกิมเป็นลูกศิษย์อาตมา
อ๋อ
ลูกศิษย์อาตมา
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูพระที่พระอาจารย์จะ ให้เช่าในวัน กฐิน
กฐิน
และหลังจากกฐินก็เช่าต่อได้นะครับเพราะว่าพระอาจารย์จะเอาปัจจัยสะสมไว้
ทีนี้ ก็จะให้บูชาวัน ฝังนิมิต
ฝังลูกนิมิต
ฝังนิมิตนี่ได้บูชาองค์ละ คิดว่าจะเอาไม่ต้องมากอ่ะ
องค์ละ 5,000 หรือ 10,000
เอาแค่ 5,000 พอ
ครับ
คนละ 5,000 เดี๋ยวจะมีคนมานั่งใส่ตู้ไว้
ครับ
ให้บูชาใครอยากได้องค์ไหนไม่เลือกเอา
ครับ นี่นะครับเป็นพระพระอาจารย์เก็บพระตอนที่เป็นฆราวาสหรือเป็นพระแล้ว
เป็นฆราวาสแต่เขาไม่ฆราวาสลงมาเลย เป็นฆราวาสตอนนี้ไม่ตอนอายุ28ประมาณ20ขึ้นมายังไม่ได้บวชตอนนั้น มาบวชประมาณสัก30 กว่า ก็เล่นพระเรื่อยมาเนี่ยจะเป็นฆราวาส
ตอนนี้พระอาจารย์ 8เท่าไหร่นะ
ตอนนี้87
87และ
โยมบาลก็บอกไว้เขาบอกว่า96อายุ96ตาย โยมบาลบอกอาตมาไปนอนที่สิงห์บุรี
เดี๋ยวผมมาทำข่าวให้
<laughs> เนี่ยอาตมาไปนอนที่สิงห์บุรีนะ
ครับผม
พอเคลิ้มไป96นะอายุอ่ะ
อยู่ได้96 ปี
โยมบาลนั่งโยมบาลบอกแต่ไม่เห็นตัวแต่ได้ยินเสียง
ครับผม นี่นะครับเวลาเดี๋ยวเราจะทำนะครับว่าหลวงพ่อเนี่ยเกิดมา25 ชาติแล้วแล้วจะต้องเกิดอีก
ยี่มาชา
25 ชาติมาสร้างบุญ
ทีนี้ก็ไปโน่นเลยศาสนาพุทธเยอะไตเลย
ครับ นี่นะครับก็ร่วมบุญกับหลวงพ่อร่วมฉลองเอาโบสถที่หลวงพ่อตั้งใจสร้าง ด้วยตัวเองภายใน3 ปี
ได้3 ปี
เดี๋ยวเราจะไปจมบารมีเกาะในของพ่อ
ไม่มีชาวบ้านมาช่วยสร้างไม่มี อาตมาสร้างคนเดียว ชวนญาติโยมที่มาถวายสังฆทานเนี่ยเขามาถวายสังฆทานก็จะมาช่วยโยมชอบไหมอันนั้นชอบไหมชอบเอาอยากได้ไหมอยากได้เอา
ครับ
ขนาดนี้พอจะบนมีตัง สร้างไหมประมาณสักแสนเนี่ยโอ้ยสบายหลวงพ่อ
ครับ
ทีก็เอา200,000 300,000เลย
นี่นะครับ หลวงพ่ออุบล
อุบลพระสาโท
ปะสาโทพระอาจารย์หลวงพ่อมีชื่อเล่นไหม
มีชื่อเล่นก็อุบลเฉย
เมื่อกี้นะครับ96อบน
อุบล <laughs> คนพระสาโท
อุบลนะครับ
ถ้านามสกุลก็อ่ำฟัก
เป็นคนบ้านไหน
เป็นคน นครสวรรค์
เป็นคนนครสวรรค์
นครสวรรค์
ตระกูลของพ่อยังอยู่นครสวรรค์ไหม
ยังมีอยู่
พี่น้อง
แต่ก็น้อย
พี่น้องตายหมดเลยญาติท้องเดียวกัน
ตายเรียบร้อยหมดอ๋อยังอยู่น้องชายสองคน
ยังอยู่น้องชายสองคน
ยังอยู่สองคนแล้วน้องผู้หญิงคน
ครับ
น้องผู้หญิงลพบุรีเนี่ย
ครับ
น้องชายคนนึงอยู่ แถวปากเกร็ด
ครับ
แล้วอีกคนอยู่ตะครี
ครับผม
ตะครียังอยู่ น้องชายยังไม่เสียชีวิตเลย
ครับ
ท้องอาตมามีสี่คน
ครับ
อาตมาด้วยนะ
คนโต
คนโตอาตมาคนที่สองอยู่ตะครี
ครับ
คนที่สามอยู่ปากเกร็ด
ครับ
คนที่สี่อยู่ลพบุรีผู้หญิง
70หมดแล้ว
น้องผู้นี้น้องผู้หญิงคนสุดท้องก็80กว่าแล้ว
พระอาจารย์87
87น้องผู้หญิงคนเล็กๆก็ประมาณสัก81 82อะไรนะ
ยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงโอ้ยกวาด
พระอาจารย์87ทำไมแข็งแรง
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
หรือเกิดจากการทำงาน ทุกวันนี้ยังฝาดวัดอยู่ไหมครับ
ก็ กวาดทุกวันกวาดทุกวันนี้ไม่ตาไม่เห็นก็เบา
ตาไม่ค่อยดี
ตาไม่เบาเลย
เบาหน่อย
ถ้าตาไม่ได้แรงจะกวาดทุกวัน
ครับผม
แล้วเมื่อก่อนที่ทำงานหนัก เมื่อที่ว่าไปทำวิปัสสนาอยู่ไอ้ นครจันทร์นะ
ครับ
อันนั้นไปทำไร่อยู่8 ปี พอเสร็จแล้วไม่ได้อะไรเลย8 ปีมันทำไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ ทำอะไรก็ไม่ได้ผลไม่ประโยชน์ก็แม่ก็เลิกเลยเลิกทำไร่ไปค้าขายในตะครี
ครับ
เป็นคนค้าขาย
ครับ
ก็ไปค้าขายที่ตะครีแล้วก็อาตมาก็ขอบ้านไว้หลัง ไม่บอกว่าจะทำอะไรขอไว้หลัง แต่ว่าอาตมาเสร็จแล้วจะย้ายมาขายที่หลัง
ครับ
ก็ นั่งวิปัสสนาเนี่ยเราจะนั่งตรงนี้3 ปี3 เดือน
ครับ
จะไม่ลุกไปไหนเลยขี่เราจะนั่ง ขี่เราเนี่ยเพราะมันขี่อยู่นะ
ครับ
ไปขี่ตรงไหนก็ได้
ครับ
บนบ้านนะบ้านนั้นไม่ใช่กระดานนะจะขัดแตะนะ
ครับ
ไม่รู้ขัดแตะ ฝาขัดแตะไอ้พื้นนี่ขัดแตะ
นี่นะครับ
เป็นตอนนั้นเป็นคนยากจน คนจน
ครับ
จนมาก แต่ว่าบางครั้งไม่มีข้าวจะหุงกินความจนนะ
ครับ
เราก็บอกเอ๊ะทำไม มันยากมันจนเราเกิดมาทำไมไม่พ่อแม่ร่ำรวยมาน้อย
ครับ
ก็ ตั้งแต่เราวิปัสสนามาแล้วก็ ทีแรกไปสอนวิปัสสนาพอออกแล้วไปสอนไม่ได้มาที่ตลาดตะครีนะ
ครับ
แล้วมันเป็นตลาดสด
ครับ
พ่อแม่เขาก็ชอบไปแขกขาย
ครับ
นี่ไอ้สายันนี่ก็ขายกล้วยขายอะไร เราก็ไปเทศสอนแล้วกันเถอะ
ครับ
ไอ้สายันบอกอย่างนี้ ลูกแกบ้าแล้ว
ครับ
ไอ้แม่เราก็โอ้ยสงสารลูกเนาะจะหาหมอดูว่าโอเค
เทศสอนตั้งแต่เป็นฆราวาส
เป็นฆราวาสเลย
ครับ
เทศสอนมาเรื่อยทีนี้ก็ พออยู่ๆมาก็ ไม่สอนอะไรเลย เลิกสอนก็พออายุ20
เดี๋ยวคนสอนคนตั้งแต่ก่อนบวชชาวแม่คิดว่าบ้าไปแล้ว
บ้า พระไอ้สายยานมันบอกแม่ทีนี้แม่เขาก็กลัวเราจะบ้าก็ไปหาหมอให้มา
ครับ รดน้ำมนต์อะไรสะเดาะเคราะห์
รดน้ำมนต์บ้าง ดูมาอะไรบ้างทีนี้ไปเจอ
ครับ
ตาคน นั่นแกหนังเหี่ยวอายุแล้วก็จะ100
ครับ
กว่า
ครับ
แกก็สวดมนต์ภาวนาคิดทุกวิเทียนเต็มบ้านหมด
ครับ
แกบอกไม่ต้องไปหาใครหรอกลูกแกจะสำเร็จ จะไปสำเร็จไปอยู่มันอยู่ทางล่างล่างนั่นแหละว่างั้นลูกแกเป็นพระที่สำเร็จงั้น
ครับ
แม่ก็ตอนมาเลิกหาเลย เลิกหาฉันก็มาแล้วก็เฉยๆมาอะไรมาทำมากินก็ไปช่างตัดผม
ครับ
คือการระบบนี่มันไม่ได้ทำบาปใช่ไหม
ครับ
มันจะตัดผมแต่ละอยู่กรุงเทพ
ครับ
ที่อยู่กรุงเทพ8 ปี ไปตัดผมอยู่8 ปี
ได้เมียไหม
ไม่มีไม่เคยได้เมียเลยเนี่ย ไม่เคยมีเมียเลยแต่มาบวชนั่นบวชนี่ยังไม่มีเลย
ยังไม่เคยได้เมียเลย
ไม่เคยเลยลูกเต้าแล้วไม่มี
ถามตรงๆนะ <laughs> พูดว่าไม่มี
ตรงๆเลยไม่มีเลยไม่มีลูกมีเมียเลย
ครับ
มีลูกมีเมีย ตอนนี้มันก็87แล้วเนาะ
87แล้ว
เหลืออีกประมาณ9 ปีกว่า
มาชมบุญบารมีนะครับหลวงพ่อประกาศไว้นะปี 2566 นะครับ จะอยู่อีกถึง96 ปี
คือพูดตรงอ่ะอาตมานี่คือพระศรีอาน เดี๋ยวตั้งสือไปอ่านพระศรีอานพระศรีแต่ยังไม่ได้เป็นศรีอริยเมตไตรนะศรีอริยเมตไตรจะต้องมาตรัสรู้เป็นศรีอริยเมตไตรนะเป็นตอนนี้เป็นศรีอานก่อนเป็นพระโพธิสัตว์
ครับ ครับ ครับ
มาเกิด แต่ละชาติละชาติเกิดตรงนั้นมาตรงนี้มาตอนนี้ก็25
ครับผม
ชาติแล้ว
ครับ
ในศาสนาพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เกิด25จะเกิด25 ชาติศาสนาพุทธเจ้าเกิด50 ชาติ
หลวงพ่อ ถ้าเกิดปีชาติที่50จำผมให้ได้นะ
ตอนนั้นเรามา
<laughs> นี่ผมเจอหลวงพ่อชาติที่25นะ
ชาติ25
ผมจะตามไปเจอชาติที่50
ชาติที่50ก็ อันนั้นพอชาติที่50นี่มันจะเกิดมรรคสัญญีแล้วนะ โลกจะเกิดมรรคสัญญี
เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กับหลวงพ่ออีกคลิปนึงครับ
แต่นั้นเราไม่ต้องไปพูดแล้วมันเพราะว่ามันอีกนาน
ครับผม ครับ
ไปอีกนาน
นี่นะครับก็เจอหลวงพ่อกันในวันทอดกฐินปีนี้ทอดวันไหนครับอาจารย์
วันที่5
5 พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
แล้วก็งาน
ประมาณบ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมงนะครับ
มากินเลี้ยงแล้วมากินเขาจะเลี้ยงข้าวอาหารเยอะแยะ
ที่นี่ลงทานเยอะ
ลงทานเยอะ ทำมันรักกันรักกันกินไม่หมดไป
นี่นะครับเสน่ห์ของงานกฐินเดี๋ยวนี้นะครับ
กินไม่หวัดไป
ก็ถ้าใครอยากมาอิ่มบุญอิ่มท้องก็มา
อิ่มบุญด้วยอิ่มท้องด้วยใครได้สดใครได้ทำบุญกับพระศรียมเป็นใจพระเนี่ยบุญมาก
ครับผม
บุญมากไม่ใช่ว่าอาตมามุสลินะ
ครับ
ใครมาจับสึกก็ได้
ครับ
ถ้าไม่กลัวบาป
ครับผม
ถ้ากลัวบาปก็ไม่ต้องมาจับสึกนะ
ครับ
ถ้ากลัวบาปไม่ต้องจับสึก
นี่นะครับหลวงพ่ออุบลนะครับกราบนมัสการครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องพระสมเด็จที่
จ้ะเจริญพร
ลูกศิษย์ลูกหาเอามาช่วยทางวัดรวมทั้งของหลวงพ่อเอง
คนไม่มีบุญจะมีพระสมเด็จเป็นแสนองค์อยู่
ครับผม
ผู้มีบุญจะได้พระสมเด็จเป็นแสนองค์
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
สมเด็จจะโตให้ใครมามาก
ครับ
ฉันก็เคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์โตตั้งแต่นาดีตชาติ
กับ
พระรัชกาลที่ห้าไปเรียนหนังสือพระสมเด็จจันโต
ครับผม
เห็นไหมไปนั่งเรียนนั่นแหละก็อาตมานั่นแหละ
ครับผมกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรเจริญพร
นี่นะครับเดี๋ยวเราไม่ได้ตัดต่อคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูพระสมเด็จของพระอาจารย์และก็พระสมเด็จที่จะออกกัน
เนี่ย โอ้สดๆเลย
ครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับกราบนมัสการครับ
มันจะแม่แย่ก็นั่ง ตาหัวแย่เลยไปโรคตาย หมอได้ที่ห้า